สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 นะครับ มีนา 2567 นะครับ เป็นยังไงบ้างงวดที่ผ่านมานะครับ มีท่านใดรับทรัพย์บ้างหรือเปล่า ช่องแอดหนุยให้ไปที่ 0304 นะจ๊ะจะบอกให้ <laughs> วันนี้จะเอามาเลขที่ได้มาจาก 0304 มาให้ท่านดูนะ ถ้าท่านใดติดตามก็จะเจอเลขชุดนั้นนะครับ นั่นก็คือเรียงเบอร์7เซียนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมา ดูตัวเลขจาก7เซียนนะครับ7เซียนงวดนี้วางหน้าปกหลวงปู่ไปที่0กับ6นะครับ0กับ6ถ้าพูดไปแล้ว0ก็มาแล้วนะ อยากให้มองไปที่6นะครับวันนี้ เอาง่ายๆก่อน ผมเชื่อว่ามันน่าจะมาอย่างนั้นนะ ไปที่6นะ นี่คือ7เซียน เลขข้างในนะครับ งวดนี้โอ้ยลม ไม่เปิดแรงอย่างนี้ก็ร้อนนะครับ วันนี้7เซียน VIP นะครับนี่ VIP ให้ฝั่งนี้บนนะฝั่งนี้บนเป็น8นะครับนี่ฝั่งนี้8นะครับ ตัวนี้เป็น6 7 8ดึงเด่น8เอางั้นดีกว่านะมันจะได้ง่าย6 7 8ดึง8บนนะครับ เอามาฝั่งเลขล่าง นะ ฝั่งเลขล่างกุดาบลาบแดง อยู่ที่012นะครับ012ตัวเดียว0นะครับ ดวงวันนี้เลขตารางอยู่ที่680แล้วก็1นะครับ680แล้วก็1 012นะ012นี่แถวล่างนี่เป็นเลขล่าง เลขบนอยู่ที่แถวบนนะครับ8 6 7 8นะนี่ ทางนี้บนทางนี้ล่างนะครับ ดวงวันนี้ นะครับ ดูน้ำจิ้มซะหน่อยงวดที่ผ่านมาใครได้รับทรัพย์บ้าง เขาแม่นจริงๆต้องยอมรับ03หลวงปู่03งวดวันที่16มีนานะงวดวันที่1มีนา เห็นไหมครับเนี่ย ฝั่ง VIP 3 บน 1 0 แล้วก็ 8 เข้า 03 บนนะครับนี่ ฝั่งล่าง1 4 9 บน 1 กับ 8 ล่าง 3 กับ 4 ดันมาเข้าอย่างนี้นะครับ แต่ถือว่าเข้านะเข้านะเข้านะ งวดนี้ต้องดูให้ชัดๆ วางเด่นไปที่ 8 บนนะครับนี่ 6 7 8 เลขชุดเขาอยู่ที่ 6 7 8 งวดนี้ล่าง 0 1 2 ดึงตัวเดียว 0 0 จะมาอีกอยู่หรือ นะเขาก็ยังดึงนะครับดึง 0 ด้วย นี่ยังมีด้วย นะแสดงว่า 0 ล่าง 6 บนนะนี่ เพราะมัน 6 7 8 ใช่ไหมฝั่งนี้ 0 1 2 นะครับ เลขข้างในนะครับ เอาไปทีละฝั่ง ลูกเทวดางวดนี้ให้ 8 นะ ลูกเทวดาไปที่ 8 บัวหลวง 1 เพชรดพเก้า 6 บน 6 ล่าง 6 นะ ให้เด่น 6 สุดๆว่างั้นเถอะ 6 ทองคำนำโชคบน 8 ล่าง 0 18 68 06 05 68 06 6 นะครับ 06 ตัวเดียวกันแล้ว 68 ตัวเดียวกันอีก แทงบนล่างโน่นนี่ 8 จัง 68 อีก อะไรจะปานนั้นนะครับ 1 ก็มี 1618 1618 นะครับ 1618 นะครับ ราชาโชค 6 นะเอาแค่นี้ก่อน ขยับมาฟังเลขล่างบ้าง เลขล่างงวดนี้ลูกเทวดาอยู่ที่ 0 0 4 0 6 จะมี 0 อยู่หรือเพิ่งออกไปนะ บัวหลวง 6 นะครับ 0616 รวย ก็ 6 อีกนะ 68 แล้วก็ 06 นะครับ อันนี้เลขคลังตัวเลขเอาไว้ก่อนดูสถิติก่อนนะครับ สถิติงวดที่ผ่านมาที่อยากจะให้ดูให้ชมนะครับ ลูกเทวดา1กับ3บัวหลวง313นะครับ เพชรนพเก้า3กับ4บนนะครับ03 13 04แล้วก็14นี่คือที่มาของเลข0304นะครับ สวยสุดๆงวดที่ผ่านมา3มีเยอะหน่อยก็เลยออกมากกว่า4เพราะว่าเลยออกเป็น03เพราะ4เขาให้มา ฝั่งทางนี้ล่าง เขาให้4หนักไปทางล่าง นะครับงวดที่ผ่านมา อ่ะดูไปที่คลังตัวเลขหน่อย จุดแข็งอีกจุดหนึ่งของ นี่นะครับ คลังตัวเลขงวดนี้นะ ดูค่อนข้างจะยากดูยากหน่อยนะครับ FC ข้อมูลลัง วันที่1หลักร้อยอยู่ที่0156นะครับคลังตัวเลข หลัก10อยู่ที่6789หลักหน่วยก็6789นะครับ ดึง2ตัวอยู่ที่8กับ9นะครับ ดูข้างบนหน่อย ข้างบนเป็น8กับ6นะ ข้างบนเป็น8กับ6แต่มาดึงเป็น7กับ8นะ นี่7กับ8นะดูดีๆ6 7 8 9 6 7 8 9แต่ดึงเด่นแค่7กับ8 7กับ8 6ไปไหนอ่ะ6หาย แต่ชุด เด่นของเขาอยู่ที่6 7 8 6 7แล้วก็8มี6อยู่ตรงนี้นะ ถ้า7มาก็จะเป็น1767นะถ้า8มาก็จะเป็น18แล้วก็68นะครับบนนะครับ61 71 81 63 73 83 68 78แล้วก็88นะครับจับวิน1 6 7 1 6 8เลขงวดนี้ ดูเหมือนจะมั่นใจมากๆนะ คนที่ให้เลขมาเหมือนกับ ดูลักษณะตัวเลขเหมือนกับว่า ต้องมีอ่ะ ต้องมีเลย6 7 8นะครับบน6 7 8นะ งวดที่ผ่านมาออก03นะครับ ค่อนข้างจะชอบเหมือนกันนะครับ เลขบนนะ ผมว่าโอเคนะเนี่ย6 7 8ยังไงก็ติดไว้นะครับ FC งวดนี้ผมว่ามีให้เห็นแน่ๆไม่บน 6 7 8นะ อ่ะมาดูล่าง ฟังเลขล่างนะคลังตัวเลข ดึงเด่นไปที่6กับ7นะดูนะ6 7 8นะ6 7 8นะครับ มีบนมีล่างนะ หลักสิบของล่างนะอยู่ที่0 1 2 3 0 1 2 3อยู่ตรงนี้นะ0 1นะ2 0 1 5 6 0 1 2 3โอ้ลมแรงเลยคุณ เห็นชัดนะ อย่าเพิ่งด่าผมนะ <laughs> ผมพยายามที่จะทำให้กล้องมันจับภาพได้0 1 2 3นะครับหลักหน่วยอยู่ที่4 5 6 7นะครับ4 5 6 7เลขล่าง6กับ7นะ มองหลักหน่วยไปที่6กับ7นี่แหละเอาไว้ก่อนอันดับแรกนะ หลัก10อยากให้มองไป ที่1 2แล้วก็3นะครับ0เอาออกก่อนเพราะมันเพิ่งออกไปยังจะมาอีกหรือผมว่านะ เพราะฉะนั้นให้มองไปที่ตรงนี้ก่อนนะ1 2 3แล้วก็6 7นะครับนี่ ของเขาวางไปที่4 5 6ถ้า4 5 6 7มันก็จะมาทางนี้เลยนะ ถ้าเราวางเลขต่ำไปที่4 5 6แต่ผมชอบไปทาง6กับ7นะครับหลักหน่วย งวดนี้ เดินไปที่6กับ7ก่อนนะครับ ติดตามคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าแห่งเลขล่างมาลงให้ แต่อันนี้เป็นเกินไปก่อน ผมว่าเลขตัวนี้น่าจะอยู่ที่1 2 3นะครับ ให้ผมได้ทำการบ้านอีกสักนิดนึง สักวันหนึ่ง จะได้รู้ว่าเลขล่างวางยังไงเลขบนวางยังไง แต่ที่เอามาลงให้เพราะว่านี่คือเลขที่ มันเข้างวดที่ผ่านมาแบบโชะโชะเลยนะครับ แบบไม่จกตานะ คือเอาแบบเจ๋งๆอ่ะดูก็แล้วกัน งวดที่ผ่านมาเข้า603ดึงเด่นตัวเดียว3เลยเห็นไหมครับ ไม่ถูกก็เกินไปแล้ว คนที่เป็น FC ช่องแอดหนุยนะ เน้นให้รู้ครับ0กับ4งวดที่ผ่านมาผมเน้นอยู่ที่0กับ4หลัก10 8 9 0 1หลักหน่วย3กับ4 3กับ4เลขออก03 03 04เท่านั้นนะครับ ใครติดตามก็ได้ไปนะครับใครไม่ติดตามก็เอาใหม่นะครับยังมีโอกาส หลักหน่วย ล่าง8กับ9เข้า7 9นะครับ นี่ผมถึงบอกว่าให้ติดตามดูดีๆนะครับผมจะมีจุดชี้ให้เห็น ว่าเลขมันเข้าง่ายๆอาจารย์จากใบตรวจนี่แหละ และก็จากตำราหวยนี่แหละแม่นที่สุดในโลก ในเมืองไทยแล้ว อย่าหนีไปไหนดูช่องแอดหนุ่ยรับรอง ได้ นี่ ผมว่าหลัก หน่วยเข้าอีกนะ4ตัวเนี้ยมีอีก หลัก10ก็ยังจะเข้าอีกนะ1 2 6 7มันจะจับกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้า1กับ2ไม่จับ6 7ก็จะเป็น0กับ3มาจับกับ6 7นะครับ ดูดีๆมีโชค นะครับดูให้ครบแล้วจะได้โชคดีนะครับ นี่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ตรงนี้แหละนะ จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ดึงเด่นดึงเด่นบน7กับ8ดึงเด่นล่าง6กับ7นะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละนะครับให้ดูให้ดูให้ดู อยู่ที่จุดดึงเด่นนี่แหละนะครับ ถ้าท่านมี2ตัวแล้วท่านก็เอาตัว1มาใส่มันก็ถูกเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ผมได้เติบโตในช่อง YouTube บ้างก็แล้วกัน จะ พยายามหาตัวเลขดีๆมาให้กับ FC ได้รับตังค์ ทุกๆงวดนะครับ ครับขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจ7เซียนและทีมงาน ที่ให้โอกาสผมได้นำเอามารีวิวให้กับญาติพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยได้รับชมนะครับ กราบขอบพระคุณมาก สำหรับวันนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับ